สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเฉลยคำตอบในแบบฝึก นะคะตามเอกสารประกอบการเรียนเรื่องสัญลักษณ์แทนการบวกหรือเครื่องหมาย summation ในหน้าที่ 4 ข้อที่ 5 ย่อยค่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะต้องการให้เราหาผลบวกหรือ summation 2i ยกกำลัง2บวก 2i แล้วก็ลบด้วย1นะคะ 2i กำลัง2บวก 2i และลบ1สังเกตวงเล็บด้านหลังไม่ปรากฏเลขชี้กำลังหรือมีเลขชี้กำลังเป็น1ดังนั้นเราสามารถที่จะนำเครื่องหมาย summation เข้าไปได้แต่อย่าลืมว่าโจทย์ด้านล่างของเรานะคะไม่ได้เริ่มที่1ดังนั้นเราจะใช้วิธีในการแยกเป็น2กลุ่มนะคะก็คือในกรณีที่ต้องการให้เราเริ่มหาผลบวกตั้งแต่ตัวที่6ไปจนถึงตัวที่12นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราบวกนะคะเพื่อให้ง่ายเราเริ่มบวกตั้งแต่ตัวที่1เลยดังนั้นจากโจทย์เราก็จะได้ summation i ตั้งแต่1ไปถึง12นะคะ ตามด้วยเงื่อนไขด้านหลังของเครื่องหมาย summation ที่ต้องการให้เราหาผลบวก แล้วเราก็ลบด้วยนะคะ ผลบวกที่เริ่มตั้งแต่ตัวที่1นะแล้วก็หักทิ้งไปนะจำนวน5ตัวเพราะเราจะเริ่มตั้งแต่ตัวที่6 1ถึง5ก็หักทิ้งไปดังนั้นเราก็จะได้เงื่อนไขข้างหลังนะตามมาอยู่ก่อนค่ะ นะคะแบบนี้ นะคะ ดังนั้นเราก็จะพบว่านะสิ่งที่เราแยกไว้เนี่ยนะคะค่า i ของเราเริ่มที่1เราก็จะใช้สมบัติของ summation ได้เลย ในคลิปนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนดูนะคะในแต่ละชิ้นนะคะของการคำนวณเนี่ยนะคะโดยใช้สูตรของ sum i อย่างละเอียดนะคะนักเรียนจะได้ทบทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับในชุดแรกของเรานะคะ summation 2i กำลัง2บวก 2i ลบ1นะตรงนี้ไม่ปรากฏกำลังหรือมีกำลังเป็น1นะเดี๋ยวครูใส่สี ต่างจากสีแดงนะคะจะได้ดูง่าย สีเขียวนะคะ ค่ะด้านหลังก็กำลัง1ที่เราวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่แรกดังนั้นเราสามารถที่จะนำนะคะเครื่องหมาย summation นะเข้าไป นะ แจกแจงเข้าไปทีละตัวได้เลย ดังนั้นเราจะเห็นว่าในชุดแรกนี้มี 2i กำลัง2ดังนั้นเราจะนำ2ไปไว้ด้านหน้าเครื่องหมายนะ summation ก็จะเหลือ sum i กำลัง2 i ตั้งแต่1ถึง12ค่ะไล่ไปเรื่อยๆนะคะต่อไป 2i ก็จะเป็น2 summation i i ตั้งแต่1ถึง12นะคะเงื่อนไขเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น summation 1 หรือบวก1ตั้งแต่ตัวที่1นะไปถึงตัวที่12ส่วนตัวหลังเนี้ยนะถ้านักเรียนจะทำต่อเนื่องกันไปก็ให้ระมัดระวังการกระทบเครื่องหมายนะคะเพราะข้างหน้าเนี่ยตามด้วยเครื่องหมายลบเราก็จะได้2ของ summation i กำลัง2นะคะ i ตั้งแต่1ถึง5ต่อไปกระทบเครื่องหมายนะคะลบจะบวกเปลี่ยนเป็นลบเป็น2แล้วก็ sum i i ตั้งแต่1ถึง5แล้วก็กระทบเครื่องหมายลบจะลบเปลี่ยนเป็นบวกเป็น sum 1นะคะ i ตั้งแต่1ถึง5แล้วก็นำไปคำนวณตามสูตร ตามสมบัติที่เราเรียนมา ของเครื่องหมาย summation ค่ะชุดที่1ค่ะเราจะไปใช้สูตร sum i กำลัง2โดยที่มี2รออยู่ข้างหน้า ก็จะได้นะสูตรของ sum i กำลัง2คือ n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1และหารด้วย6นะคะดังนั้นเราก็จะได้ n ในที่นี้คือ12นะคะ n บวก1คือ13 2n บวก1นะคะ 2n n คือ12 12 2 24บวกอีก1ก็เป็น25 sum i กำลัง2จะหารด้วย6นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นบวกด้วย2 sum i 2 sum i ก็จะใช้สูตรของท่านเฟเดริกเกาส์ก็คือโครงสร้างตัวหน้าที่คล้ายกันกับ sum i กำลัง2เราก็จะดึงเอา12มานะมี13แล้วก็จากส่วน6เป็นส่วน2เราก็จะไล่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะต่อไปค่ะนะลบด้วย sum i กำลัง2เมื่อกี้เราไปแล้วคะลบด้วย sum 1นะคะเริ่มตั้งแต่1ไปถึง12เราก็สามารถที่จะใช้ สมบัติของข้อที่1ได้ ก็คือ1กับ12คูณกันนะก็เป็นลบ12ตรงนี้ นะต่อไปค่ะเริ่มมาในกลุ่มของ i ตั้งแต่1ถึง5นะคะก็จะลบด้วย นะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะลบด้วย2 sum i กำลัง2แต่ว่า n ของเราคือ5ก็จะเป็น5สูตร sum i กำลัง2นะคะ n บวก1เป็น6 2n บวก1 2 5เป็น10บวก1เป็น11แล้วก็ส่วนด้วย6เด็กๆจะเริ่มชินแล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่โครงสร้างข้างบนมี3ตัวคูณกันหรือ3วงเล็บแล้วก็ส่วนด้วย6จะเป็นสูตร sum i กำลัง2นะคะ ตอนนี้เรานะคะเราใช้ไปชุดที่1แล้วของ sum i ตั้งแต่1ถึง5ต่อไปตัวที่2ค่ะลบนะคะ ด้วย2ตามด้วย sum i นะคะคือโครงสร้างตัวหน้าคือ5คูณ6นะแล้วก็หารด้วย2บวกด้วย sum i ตัวหลังนี้นะคะ เริ่มที่1แล้วก็เอา1กับ5เนี่ยมาคูณกัน ก็เป็น5คูณ1แบบนี้นะคะแล้วก็ คำนวณให้เรียบร้อย ตัดทอนกันตัวไหนที่เราตัดทอนได้ให้ตัดทอนก่อน นะคะ เราก็จะคำนวณไปแบบนี้ นะตัวไหนที่ เราสามารถจะคำนวณต่อก็หารได้เลยนะคะอย่างชุดนี้เดี๋ยวครูเลือก นะคะ6กับ12แล้วกันจะได้ไม่เหลือตัวส่วน นี่เราก็ดูนะคะตรงไหนที่คำนวณได้รวดเร็ว 6 1 6นะคะ6 2 12ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ตัดทอนกันเลย ตัวนี้ก็ตัดทอนกับ6อันนี้ก็ตัดทอนนะคะ ตัวเลขมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆลองไปคำนวณตามดูนะคะ สุดท้ายนะคะผลลัพธ์ที่เราได้จะเป็น 1,300 นะคะบวกด้วย156นะคะลบ12ลบด้วย110ลบด้วย30และบวก5คำตอบสุดท้ายของข้อนี้คือ 1,309 นั่นเองค่ะ นักเรียนก็ลองไปทบทวน วิธีหาคำตอบจากคลิปนี้ดูนะคะ